เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Toyota Fortuner ตัวนี้เป็น 2.7 นะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นหน้าปัดเลยนะครับ ใช้จนไม่มีอะไรขึ้นเลย ขับไปประมาณสัก 20 กิโลถึงจะใช้ได้ นะครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลย เดี๋ยวจะทำการซ่อมให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค มาดูการซ่อมเรือนไมล์กันครับ ผมใช้เครื่องมือที่เป็นแอร์ร้อนนะครับ แอร์ hot นะครับ ในการเป่า ออกนะครับ โอเค นะครับ ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยหน่อย นะครับ เพื่อความสะดวกแล้วก็ เพื่อความแม่นยำนะครับ โอเคเดี๋ยวขอทำงานก่อน ซ่อมเรือนไมล์เสร็จนะครับ ตรงกลางอันนี้ผมจัดการเรียบร้อย เรือนไมล์มันจะเป็นฝ้านะครับ เป็นฝ้าแบบขาวๆนะครับ เป็นฝ้าแบบขาวๆเหมือนที่ไปโดนแว็กซี่เช็ดมาแล้วเช็ดไม่ออกนะครับ ผมจะทำให้ด้วยให้ใสเหมือนตรงกลาง อันตรงกลางผมทำแล้ว นะครับ อันตรงกลางผมทำให้แล้ว แต่ตรงริมผมยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมจะทำให้ อีกนะครับ ใครมาซ่อมกับเรือนไมล์ผมจะทำกระจกให้ใสกลับมาเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไอ้พวกที่เอาแว็กซี่ไปเช็ดแล้วกระจกมัน ขาวนะครับ ทำให้กลับมาได้นะครับ เพราะอันนี้มันก็เป็นขาวๆเหมือนกันนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ เช็ดยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ แต่อันกลางช่องกลางเห็นไหม ช่องฝั่งอันนี้มันก็ยังเป็นด่างๆอยู่ นะครับ เหมือนว่าโดนแว็กซี่ประมาณนี้ โอเค ซ่อมเรือนไมล์เสร็จนะครับ ตรงกลางอันนี้ผมจัดการเรียบร้อย เรือนไมล์มันจะเป็นฝ้านะครับ เป็นฝ้าแบบขาวๆนะครับ เป็นฝ้าแบบขาวๆเหมือนที่ไปโดนแว็กซี่เช็ดมาแล้วเช็ดไม่ออกนะครับ ผมจะทำให้ด้วยให้ใสเหมือนตรงกลาง อันตรงกลางผมทำแล้ว นะครับ อันตรงกลางผมทำให้แล้ว แต่ตรงริมผมยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมจะทำให้ อีกนะครับ ใครมาซ่อมกับเรือนไมล์ผมจะทำกระจกให้ใสกลับมาเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไอ้พวกที่เอาแว็กซี่ไปเช็ดแล้วกระจกมัน ขาวนะครับ ทำให้กลับมาได้นะครับ เพราะอันนี้มันก็เป็นขาวๆเหมือนกันนะครับ มันจะไม่ออกนะครับ เช็ดยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ แต่อันกลางช่องกลางเห็นไหม ช่องฝั่งอันนี้มันก็ยังเป็นด่างๆอยู่ นะครับ เหมือนว่าโดนแว็กซี่ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ จะใสประมาณนี้นะครับ ไม่ขุ่นมัว นะครับ กลับมาเป็น ใสเหมือนเดิม โอเค ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นทุกอย่างนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดู นะครับ เกจความร้อนก็ขึ้นเกจน้ำมันก็ขึ้น ตัวเลขก็ขึ้นปกตินะครับ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แต่เข็มไมล์ทำไมมันไม่ขึ้น test นะครับยังไม่ได้ใส่น้ำปัด เกียร์ตำแหน่งเกียร์ขึ้นหมดทุกอันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป test หมายว่ารอบขึ้นนะครับเกจความร้อนขึ้น โอเคความเร็วขึ้นปกติ นะครับ ใช้ได้ ผ่านการซ่อม จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม โอเค ตัวเลขขึ้นหมดนะครับ ตัวเลขก็ขึ้นหมดทุกอย่าง นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยเกจความร้อน นะครับขึ้นหมดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่200,000 กว่านะครับ ตัวไฟมันสว่างมาเลยมองไม่เห็น ไฟมันสว่างนะครับ มันเห็นปกติ แต่ที่เวลาเราถ่ายมันไม่เห็น นะครับโอเคยังไม่ได้ใส่น้ำปัด เกียร์ตำแหน่งเกียร์ขึ้นหมดทุกอันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป test หมายว่ารอบขึ้นนะครับเกจความร้อนขึ้น โอเคความเร็วขึ้นปกติ นะครับ ใช้ได้ ผ่านการซ่อม จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม โอเค ตัวเลขขึ้นหมดนะครับ ตัวเลขก็ขึ้นหมดทุกอย่าง นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยเกจความร้อน นะครับขึ้นหมดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่200,000 กว่านะครับ ตัวไฟมันสว่างมาเลยมองไม่เห็น ไฟมันสว่างนะครับ มันเห็นปกติอะแต่ที่เวลาเราถ่ายมันไม่เห็น นะครับโอเคจบสวย นะครับผม